ด้วยเหรอพี่
ก็
ไม่ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะ
อืมเป็นผู้หญิงใจกล้านะ
แม่เอาไปกินค่ะ จับเฉยๆแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อ่า จับจับ ตอนที่จับได้แรกๆสีอะไรนะ
สีน้ำตาลเหมือนเต้ไง
อ๋อเนี่ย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 
นี่เห็นไหมคะ
กิ้งก่าเปลี่ยนสีเหมือนเต้เลยนะ
ใช่ ใช่ ฟันเขาเห็นไหมฟันเล็กๆ กัดแน่นมากดู
ใช่ใช่
ดูโอ้
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยครับอันนี้ก็จะเป็นลูกที่ยังเขียวอยู่นะครับเวลาเขียวแบบนี้เนี่ยเรา แกะเปลือกยากมากๆเลย อ่ะ รสชาติของมันเนี่ยจะคล้ายๆแบบถั่วนะครับแล้วมันจะมีความมันของมันด้วย
น้ำ
ก็ดูคลิปดูนะมันถ่าย มันถ่าย
เปิดนิดนึงแล้วก็มันๆนะคะค่ะ
เพื่อน มันมัน ถ้าไปคั่วนี่น่าจะอร่อยขึ้นสองเท่านะ
ใช่มันก็จะหอมขึ้น
อือฮึ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับวันนี้เจอกับน้องเชนจากช่องน้องดูเคนะครับผมพี่ๆคนไหนที่ผ่านมาแล้วก็ได้ชมคลิปของผมเป็นคลิปแรกเลยนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ
มันสงกรานต์ละวันปีใหม่ ปีใหม่ละวันสงกรานต์
ครับผมวันนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามากับเอ่อ เอฟ ซี นะครับแล้วก็
ใช่ เอฟซี
พี่น้ำแล้วก็ตามด้วย
เอฟซีเต้
น้องเต้นะครับ
เอฟ ซี ค่ะ เอฟซี
อ่า
เอฟ ซี
เอฟ ซี เนี่ยมาจาก
เอฟ ซี อาจารย์เชนครับวู้
มาจากประเทศไหนนะญี่ปุ่นนะครับผมก็จะแต่งตัว
ญี่ปุ่น ใช่นี่คนนี้มาจากญี่ปุ่นนะ
ค่อนข้าง ใช่ครับผม
อาริกโต
ครับผมแนะนำชื่อหน่อยครับ
อเลพาโด
อากิพาโด
อ๋อโอเคครับผมดูถ้าไม่น่าจะรอดแล้วนะครับผมควรจะเดินทางแล้วนะถ้าพูดเยอะเนี่ยคือจะทำให้แบบ มันมันมันสนุกสนานกันไปเดี๋ยว อาเต้ไปดีกว่า
ไป
เจ๊มองอะไรก็ไม่รู้ไปดีกว่า
เออปล่อยมันไป
เปิดเทอมเนี่ยวันรู้สึกแบบน้อยๆหน่อย
รู้สึกมีกำลังใจขึ้นเยอะใช่ไหมเจ๊
อืม
รู้ไหมทำไงให้ลูก
เอ๊ะเวลาเดินน่ะก็รอแฟนบ้างด้วย
ขอเวลาไปชะอ้อยก่อน
นะครับ
ลอยค่ะ
เวลาเดินก็รอโอ้โหคนสำคัญหน่อยด้วยเขาไม่เคยเดินป่าเต้
อ๋อเปลี่ยนเรื่องแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
เป็นเรื่องบ่อย
อันนี้สู้กับหนูครับ
เออเปลี่ยนเรื่องแล้ว
คือ
อีเต้ก็ต่อยอุดก็เห็นนี้ที่ป่ะ
นาย
ไม่รู้ว่าแต่ว่ามันขึ้นไปมัน
เอ้ยดอกไม้หอมดีอันเนี้ย
ไหนกันน่ะ
นี่เหมือน
เนี่ย เห็นได้ละ
ดอกมะลิป่ะ อืมหอมหอม
หน่อยอ่ะเออนี่นี่นี่ก็ทุกข์ไม่ได้เนี่ยแต่อากาศต้องหนู
จริงๆ
งาดีเดินไปสิ
ตอนนี้คือสสเต้เนี่ยนำหน้านะครับแล้วก็ให้เป็นพิธีกรเอ่อ แนะนำ คุณครูนะครับแล้วก็พี่น้ำนะวันนี้ก็โชว์ขั้นเทพให้ คนสำคัญหน่อยนะครับผมไปเราไปดูกันว่าสสเต้จะมองหรือว่าจะอธิบายอะไรหรือว่าจะโชว์อะไรบ้างไป เต้อธิบายดีๆนะเต้
ลิ้นจี่นี่มันต้องสุกแล้วเพราะว่า
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าหน้าตามันขึ้นดีนะ
เพราะว่า ลิ้นจี่ป่ามันจะขึ้นพร้อมกับมะไฟเลย
อืมมีลิ้นจี่ป่าด้วย มีลิ้นจี่ลิ้นจี่ป่า ไอ้เต้แล้วต้นนี้ต้นอะไรวะเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยต้นที่มีหนาม
ก็ทำทำด้วยมันก็มีป่าต้นไม้ก็มีก็มีชีวิต
อ้าว ต้องสงสัยต้องให้เดินถามนี้ เดินไปไปดูนะ
เต้เต้
มันต้องมุยตะบอ
พี่เต้
มันมีต้นอะไร
บ้าน หอมแก้มก่อนทีหนึ่ง
<laughs> ไม่ได้หรอก สองมาตรฐานนี่ว่าเต้
อ้าว
โถ่เอ้ย
เราอยากจะได้ความรู้ก็ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนนี้
อ้าว
โอเค
โอ้ยเต้โอ้คน
ดูหลักฐาน
หลักฐานคนเอ้ยเต้
แล้วพอกัน
แบบนี้ได้ไงเนี่ยเนี่ยคนญี่ปุ่นอุตส่าห์ให้อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะดอกเข็มป่าป่ะ
พอกัน ไอ้ดอกมะลิอันนี้ดอกมะลิป่า
อ๋อมะลิป่านะครับอืมเต้ดดีใจใหญ่เลยอะเต้
หอมหอมหอม
เอ้ยหอมทางนี้นะไม่ใช่หอมทางนี้
หอมไหนอะ
อ้าวแบบนี้ยุ่งเลยด้วยเต้
หอมนี้ละหอมนี้นะ หอมนี้ละหอมนี้นะ
เออได้หมดเต้
อ่า
หลักฐานนะหลักฐานเข้าใจป่ะ
นุ่มนุ่นเลยหมอ
หอมเยอะ
หอมนะ หอมมาก
คือคือคืออะไรเต้คืออะไรเกาลัดป่านะคะ
เนี่ยดูนี่เลย
นี่เป็นผลไม้ที่อ่า
ใช่ ไม่มีปากพูดแล้วไงคือคือคืออยู่นั่นแหละ
<laughs> เนี่ยนะมันก็มี
นี่ของผมก็เจอเหมือนกัน
คืออะไร
คือ
คือ
คือคือก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
คือ ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ได้ป่ะ
คืออะไร
น้ำลายนี่กระเด็นเลยนะ โอ้ย
หอมกันเลยทีเดียว
ต้องแกะยังไงเนี่ย
ก็ใครบ้านเลียจ้าวะ
เฮ้ย
โอ้เจ็บ
เต้ลองดมดิ ลองดมมีกลิ่นไงเต้
อันนี้น่าจะกินได้ว่ะเปรี้ยว
ใช่เหรอ
อ๋อ
อืมเปรี้ยว
อาเต้ไม่ไม่ลองดมทางนี้ดูอะ
นี่เราแกะออกมาข้างในจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน
นี่เกาลัดป่าดู เกาลัดป่านะครับนี่
ใช่
นี่
แกะออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ลูกเขียวๆอย่างเงี้ยกำลังน่ากินนะ
ใช่ อ่ะ อ่ะ
ฮะ
อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าถึงนี้
เราเดินมาเจออีกแล้วนะทุกคนลูกเยอะกว่าต้นเมื่อกี้นะคะนี่เลย
มันมีฟองเปลือกอยู่ ฟองเบลอเลย
เดี๋ยวเราจะใช้ตีนเนาะ เออ
ได้ไหมเหนียวไหม
ได้ได้ง่ายด้วยไม่เจ็บมือด้วย เออง่ายกว่าเยอะเลย
อ๋อต้องใช้ตีนใช่ไหม
ใช่นี่ไงมันจะกระเด็นออกมาเลยไม่เป็นไรเรากินเองเนาะ
นี่ อือฮึ
เรากินเองเชี่ยไม่เป็นไร อืมนี่ไง
อ้าวระวัง เอฟ ซี ญี่ปุ่นเขาเอโดนหนามทิ่มน่ะ
อืมไม่เป็นไรนี่นี่นี่
ดูแลด้วยพี่
น่ากินเลยอย่างเงี้ย
พี่พี่ลองถามหน่อยดิว่าเออกินเป็นไหม
ออสซิกอ ออสซิออสซิ
<laughs> เอาสิ รู้เรื่อง
อะไรนะเต้ ใช่เหรอ
อืมเต้มคิดไปเอง
โดน กระเป๋าครับเสีย
น้ำ
ก็ดูคลิปดูนะมันถ่ายมันก็ถ่ายไม่ทันเรื่องนะ
อืม
ใครเหนียวโลกมาเอา
เนี่ยระวังนะ เอาโดนทิ่มแล้วอ่ะพี่
เออ
นี่เลย
เจ็บไหม
มันหักนะ
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็ใช่นะ
โอ้โห
อันนี้ก็ใช่
แต่มันโอ้ย
นี่ก็ใช่
เย็บเย็บ
เนี่ยเราใช้มือแกะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเก็บทั้งเปลือกเลยนะอันนี้คือเราเปลี่ยนวิธีการเก็บใหม่นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียเวลาแล้วก็กลัวว่าฝนจะตกอีกตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าฟ้ามันจะครึ้มๆนะครับแล้วก็ทำทำท่าจะตกด้วยนะผม อืม
นี่เราจะเขาต่อ
ส่วนผมนี่ก็ ไม่เก็บนะฮะขอให้กำลังใจดีกว่านะเมื่อกี้โดนทิ่มไปทีนะโอ้ เข็ดเลย
เป็นผู้ชายที่ตับออยมาก
นี่เดี๋ยวเราไปดู พี่น้ำเต้แล้วก็ สาวญี่ปุ่นนะฮะว่ากำลังทำอะไรกันนะครับผม โอ้โอ้โหเขียวขจีกันเลยทีเดียว
ใช่
คืออ่าตามพื้นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมและวิธีการแกะเนี่ยเราเวลาเราใช้มือเนี่ยต้องระวัง ว่าจะโดนทิ่มด้วยนะ ดูดิคือเยอะ
เดี๋ยว
แล้วก็ลูกของมันเนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยนะ
ถอด เสื้อออก
ไอ้อันนี้อันนี้ไม่มี
เหมือนเราจับกับเสื้อ
ดูดิ
ตั้งไม่ถูกไหม
นี่
เอาไหมผมเลยดิ
อ้าวอันนี้ออกมาแล้วอันนี้ลูกหนึ่ง เอ้ย พัง
ไม่ใช่เสีย
เสียไปแล้ว อ้าวเต้ถอดเสื้อแล้วเหรอ
ร้อนจ้ะ
อ๋อนะครับร้อนนะฮะ อ่าก็เราก็อยู่กัน บนสันเขาเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวทางนู้นนะ
จะมองเห็นละใบไม้บางขนาดนี้
อุ้ย ก็จะอยู่บนสันเขาจริงๆนะฮะ
ก้าวถูกไหมบอกเลย
เมื่อกี้เนี่ยเราอยู่จากด้านนู้นนะฮะเราก็เดินอ้อมมานะครับจนมาถึงจุดนี้นะ
ฉันรีบก็มาเอาเองได้ไหม
อ่าก็ป่าแถบนี้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆแล้วมีลูกกระไรค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผม
ต้องถอดเสื้อก่อน
อ่าตอนนี้สสเต้เนี่ยร้อน
ร้อนมาก
อ่าน่าจะร้อนจากใจจริงนะครับผม
ดูเหงื่อดิ
อืม
เต็มเลยเสื้อ
บ่นว่าเอ้ยร้อนอะไรโหดีใจอีกต่างหากเออ
แต่ถือว่าไม่เห็นช่วยเขาเก็บ
เออเนี่ยต้องกระทืบแบบนี้แหละครับผมนี่คือวิธีเก็บที่ดีที่สุด
ไม่ช่วยเขาเก็บดิ กินม้วนอย่างเดียว
อ่ะฮะ อ่านู้นอีกคนนึง อ่าน้องรักของสสเต้นะครับกำลังเก็บให้เต้อยู่ อ่า อ่าโอเค ก็พามา ถึงที่แล้วนะครับผมส่วนที่เหลือก็จะเป็น หน้าที่ของการเก็บนะฮะ อ่า
หาที่เคลียร์นะ
นี่ข้างในนี้ยังมีเยอะเลย
บอกไว้หาก้อนหินของเขา
เออ เต้หาก้อนหินให้อ่าน้องชายหน่อยดู
ไม่มีไม่มีรูมีผา
อือหือ
อันนี้ก็พวกยุคหิน
ก็เอ่อลูกเกาลัดที่ตกเนี่ยมัน จะมีเอ่อลูกเขียวๆอยู่นะครับ แสดงว่าข้างบนเนี่ยเนี่ย มันน่าจะยังมีลูกที่ยังไม่ตกก็น่าจะมีอีกเยอะนะครับผม
ตอนนี้เราก็แกะกันไม่ไหวแล้วเนาะ ใส่ใส่นี่แล้วเราก็ถุงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรา
เออ นี่เลย
ที่หลังเอานะคะ
นี่นี่
แกะแกะไม่ไหวอะมันเจ็บมืออะเป้
อุ้ยอันนี้ลูก แล้วลูกมันหายไปไหนเนี่ย
เหรอ อืมเป้พอก็
หายไปไหนวะเนี่ย อ๋อ ลูกนี้ลูกใหญ่นะ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่ยังเขียวอยู่นะครับ เวลาเขียวแบบนี้เนี่ยเรา แกะเปลือกยากมากๆเลย มันทำให้ อ่าทิ่มมือของเรานะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะเก็บไว้เป็น ตัวอย่างสักลูกหนึ่งนะ เหมือนลูกปิงปองอ่ะ อ่า หืมเจ็บจังเลย
ดีเคยแหละ
โอ้ยโยย โอ้
โอ้แต่พอมีข้อเว้ย
อืม
ข้อกับช้อเหรอ
นี่
หน้ามืดนะ
อันนี้แกะมาได้แล้วนะ แกะยากด้วย แล้วมันก็สามารถทานแบบสดๆแบบนี้ได้เลยนะครับ รสชาติของมันเดี๋ยวผมจะลองชิมดูก่อนนะ อืม อ่ะ อืม รสชาติของมันเนี่ยจะคล้ายๆแบบถั่วนะครับ แล้วมันจะมีความมันของมันด้วย คือ อร่อยมากๆเลยนะ ถ้าเกิดเราไปคั่วเนี่ย ความอร่อยมันจะเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับผม อืม ปีหนึ่งเนี่ยจะได้กินแค่ครั้งเดียวนะครับผม ก็ปีนี้เนี่ยก็ได้กิน เดี๋ยวต้องเก็บไว้เป็นเยอะๆนะครับ แล้วก็จะได้เอากลับไปคั่วที่บ้านนะ อ่า ส่วนพี่ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจอยากจะ มาแบบนี้นะครับ ก็เวลา จะมาก็ต้องเอ่อนัดล่วงหน้าไว้นะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองป่านะนี่กำลังออกดอกเลยนะคะเดี๋ยวน้ำคิดว่าน้ำจะเก็บไปด้วยเนาะ
อืม
เอากลับไปปิ้งกินกับน้ำพริกนะคะแล้วก็มียอดอ่อนๆมันด้วยนะคะนี่เลย เก็บไปด้วยโอ้โห
เนี่ยขนาดกินสดๆยังอร่อยเลยนะ
อืมหอมมาก
ถ้าไปคั่วมาเนี่ยจะเป็นไง
โอเค
ก็ตอนนี้เราก็แยกย้ายกันนะฮะ แล้วก็เก็บเท่าที่เก็บได้นะครับผม อันนี้เพียงแค่ต้นเดียวนะ แล้วก็เรายังไม่ได้หาแบบสำรวจแบบ ละเอียดนะครับผม ก็แค่เดินผ่านเฉยๆต้นนี้ พี่เคยหาเกาลัดไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ใช่
ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วครั้งสุดท้ายมา
ครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครั้งแรกครั้งแรก เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไงแม่รสชาติเป็นยังไงครับ
จะออก ถ้าเรากินสดๆถ้ายังไม่เอาไปคั่วมันก็จะออกมัน
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันจะออกแบบนึบอ่าฮะ
เฟื่อน เฟื่อนนิดนึงแล้วก็มันๆนะคะค่ะ
เพื่อน มันมัน ถ้าไปคั่วนี่น่าจะอร่อยขึ้นสองเท่านะ
ใช่มันก็จะหอมขึ้น
อือฮึ
แล้วก็มันจะมันมันมันหวานหวาน
อือฮึน่าเอาไปขายเนาะแต่เราไม่ได้เก็บขายใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเราไปเก็บกินนะคะ
อืมเอาไปเก็บกินนะครับผมเพราะว่าเราลงทุนขนาดนี้นะหลายๆคนที่อยากจะได้ลูกเกาลัดเนี่ย ต้องต้องให้ราคาตามที่เขาขอนะ <laughs> เพราะว่า คือเก็บลำบากแล้วต้องปีนเขาขึ้นมาอีกนะอืม
ใครอยากกินก็มาเก็บเองค่ะ
อ่าใครอยากกินก็ก็มาเก็บเองนะครับผมจะได้รู้ว่าเอ้ยเราเหนื่อยแล้วก็เราอันนี้นะ อืม ก็ครั้งหน้าจะมาอีกไหมอ่ะพี่
ถ้ามีโอกาสก็มาค่ะ
อืมตอนนี้อาศัยอยู่ประเทศไหนนะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้อาศัยอยู่ประเทศไหนนะพี่
อ่า Japanese ค่ะ
อ๋อ Japanese
Japan นะคะ
อืมอืมอืม
Japan Japan
อืมปีหน้ามาใหม่นะ
ได้ค่ะ
สสเต้บอกว่าคิดถึงทุกวันเลย
เอ๊
นี่อุตส่าห์นัดล่วงหน้ามาเนี่ย
ใช่เปล่า
<laughs> ใช่ดิ อะไรอยู่ตรงนี้ยังได้ยินอีกเหรอเต้ <laughs> อะไรคนจะจีบกันโอ้โหมายุ่งอะไรด้วย
คน เขาเรียกว่า โอเค
เป็นสองแฉกื
อ มเอากล้าจับด้วยเหรอพี่
ก็
ไม่ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะ
อืมเป็นผู้หญิงใจกล้านะถึงว่า
พี่อยากเคยปะ
สู้ หาสู้กับเอ่อสสเต้ได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะ อืม อันนี้จะเอาไปกินเลยเหรอ
แม่เอาไปกินค่ะ
อ่าอ่าจับจับ
จับเฉยๆแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อือหือจับให้ดูเฉยๆเมื่อกี้สีอะไรพี่
อ่านี่มันจะออกสีเหลือง
อ่า
ตอนที่จับได้แรกๆสีอะไรนะ
ๆสีน้ำตาล
เออเหมือนเต้ไง
อ๋อเนี่ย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 เออกิ้งก่าเปลี่ยนสีเหมือน
นี่เห็นไหมคะ
ใช่ใช่
เต้เลยนะ
ใช่ เนี่ย
อยู่
ลอง
เดี๋ยว
กับใครก็เปลี่ยน
ลองลองให้
จะออก
สี
กัดดิว่าเจ็บป่ะพี่
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวมันกัดป่ะ
น่าจะเก็บอยู่ น่าจะเจ็บนะ
นี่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 
กัดไหมเออ
กาด
กัดไหม
แน่นอยู่นะ
กาด
แน่นอยู่นะ
แน่ ทำไมทำไมท่าน <laughs> โอ้โหดูแบบผอมๆอย่างนี้ก็แข็งแรงเหมือนกันนะอืมแต่สสเต้ดูใหญ่ๆแบบนี้โอ้โหอืมไม่แข็งแรงเหรอครับ
โอ้
โอ้
โอ้ฟันเขาเห็นไหมฟันเล็กๆกัดแน่นมากดู
ใช่ใช่
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
นี่
โอ้ไปดูเต้ด้วยว่ะพี่ดูได้เยอะมา ได้ได้เยอะเลย แล้วก็นี่ครับเก็บมาตั้งนานถ้าเกิดเราแกะเปลือกเนี่ยมันจะช้านะครับผม ไปดูสสเต้ด้านนู้นเลยนะฮะ
มันต้องมีมันสมอง
ไอ้เต้
นิดนึง
เต้เอาอย่างนี้เลยเหรอเต้ โอ้โหเต้ก็ไม่ธรรมดานี่ว่า
มีแต่แกล้งแกล้ง
เก็บโอ้ยโอ้โห แวะ
โอ้ยไหลไหล
เอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นนะ มันมีทางขึ้นอยู่ ไหนดูดูหน่อยครับพี่ว่าเก็บได้ประมาณเท่าไหร่นี่ โอ้โหได้เป็นกระสอบครับนะอยู่อยู่ตรงก้นเท่านั้นเองนะเห็นได้เป็นกระสอบเดี๋ยวอยู่ตรงก้นพี่ขึ้นทางนี้ทางนี้ไม่ต้องปีนแบบนั้นอันตราย ใช่ไหมเต้ก็ไม่ดูแลเต้
มึงดูแลดีจัง
เฮ้ยเดี๋ยวดูแลเองเต้ทำไม่ดูแล
นะคะเพราะว่าข้างบน
อืม นี่ทางนี้ก็มี
ที่ขึ้นตรงนี้เหรอ
นี่จริงๆมันต้องเก็บละเอียดนะถ้าถ้าเก็บละเอียดยังเก็บได้เยอะ
ที่อยู่ในวางข้างบน
ก็ ผมได้เผลอหลับนะครับผมในระหว่างที่รอ พี่น้ำแล้วก็สสเต้แล้วก็พี่เตอร์นะครับ อืมก็ให้เขาเก็บให้สะสมนะ ผมไม่ได้พักมาหลายวันแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยอืมไม่ได้พักอีกเช่นเคยครับ ก็อาจจะล้าๆหน่อย อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูพี่น้ำดีกว่านะว่าเก็บกันได้เยอะหรือเปล่านะครับ ก็นี่ครับหลังจากผมได้หลับนะฮะสักพักหนึ่งนี่ก็เก็บได้ประมาณนี้นะครับผม
ใช่พี่ก็คิดว่าแอบหนีกลับไปละ
ก็ นี่กลับที่ไหนแล้วผม
เมื่อกี้แอบไปถ่ายอยู่หลับแหมหลับไม่รู้เรื่อง
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้พักเลยพี่วันนี้ก็ ยังไม่ได้พักเลย
อืม
อ้าวแล้วทำไมสาวญี่ปุ่นคนนี้หิวข้าวแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้พักอะไรวะ
ตอนตอนนี้
ทำไมเต้เต้ไม่ดูแลดีๆอ่ะเต้
ยังไม่ได้พักอะไรเมื่อคืนเห็นนอนตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
อืม ทำไมเต้ไม่ดูแลไม่ได้เอาข้าวมาให้ทานเลยดูดิเขาหิวนะเต้
เขาน่าจะมีปัญญานะ
อะไรนะ
เขาน่าจะมีปัญญาออกมาเองนะ
อืมดีแล้วที่เขาไม่สนนะ
พอปากนี้ไง
ใช่ไหม
เออผู้หญิงที่ไหนจะไปเอา
เออ ใช่
เขาบอกแล้วเขาไม่เอาผม
เออ
เขาบอกตรงไหน
ผมจะคุยได้ดีๆทำไมอ่ะ
เขาเก็บไว้ในใจ
เรื่องเรื่องเยอะเองอ่ะ
เรื่องเยอะ
เออเลือกเยอะก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อเรื่องเยอะอีก แหมเรานี่หล่อเลือกได้อีก
อืม หล่อเลือกได้
เขาเลือกเยอะผมมันไม่ได้เลือก
อ๋ออ๋อ อ่ะ รู้สึกหิวน้ำไหมพี่พี่พี่มีน้ำให้ดื่มบ้างไหม
มีมีมีในกระเป๋าพี่อะ
สักกึ๊บหนึ่งก็พอแล้ว เอ้ย
เออ ลำบากแสนเข็ญเหลือเกินกว่าจะได้กินแต่ละเม็ดเนี่ยนะ กลับไปว่าไปแจกคนอื่นไง
บ่นอะไรเต้อยากกิน
กลับไปนี่ถ้าใครขอกินนี่ต้อง
โลโลละร้อยได้ป่ะเต้
โลละร้อยเขายังขายไม่ได้
ทำไมอ่ะ
วันหนึ่งจะได้ถึงหนึ่งโลหรือเปล่า
หาก็ลำบาก
อืมพี่คิดเอง
หาไม่ลำบากหรอก
เอ้ยรวมทั้งเปลือกแล้วอันนี้น่าจะได้ประมาณสองสามโล
ถ้าถ้า ถ้าใส่ถ้าถ้าเอาทั้งเปลือกโลละร้อยได้อยู่
เออ
อ๋อทั้งเปลือกโลละร้อย
ใช่
ไอ้เปลือกหนามเนี่ย
เอา ก็ดีเลยดิ
แล้วก็ไปแกะกันเองนะ
อืมไปแก้กันเอง ตอนนี้นะครับเราก็ได้แกะลูกเปลือกของเกาลัดเนี่ยก็ได้ ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้ บรรยากาศเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะอยู่ต่อแล้วนะครับก็กลัวว่าฝนจะตกแบบนี้เราไม่ได้เอาไฟเช็ดมานะครับผม
ใช่
เก็บมาได้ประมาณหนึ่งกระสอบเล็กนะครับแล้วก็หนึ่งถุงเล็ก อ่าฮะสสเต้เนี่ย ช่วยเก็บถุงนี้ใช่ไหมพี่
ไหน
อือหือ
ไม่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 เก็บกัน
อ่า
ไม่อยากจะ
ดาๆสองคน
ไม่ได้
พูด
ไม่ไม่ต้องพูดละเต้เนี่ยไปแอบหลับที่ไหนก็ไม่รู้นะเออ
ใช่มีหลักฐานนะ
ใช่มีหลักฐานนะเต้ นะอย่าให้โชว์นะครับผม ก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม พี่ๆคนไหนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผมถ้าใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านก็ได้นะครับผมไม่ไม่ได้ตินะครับ
ชอบไม่ชอบก็ต้องดูค่ะ
อ่ะโอเค ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมเรา เป็นมิตรกับทุกคนไม่ว่าจะศัตรูหรือมิตรนะฮะอ่ะเจอกัน อี พี หน้าครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่าเต้มาช่วยหน่อยดิให้ให้ให้เต้แบกดิ
ไม่เป็นไรเราเป็นหญิงแกร่ง
เออ
ใช่แล้วไม่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้ชายนะค
ไม่ต้องพึ่งผู้ชาย
โอ้ยไอ
ะ
ก็ได้
เต้พึ่งไม่ได้หรอกโอ้โห
ให้เป็นตุ้งปุ้ยกันนะ
ดูจะถ่ายเอาแต่คลิปอย่างเดียว ไปกลับดีกว่า
แต่ที่คุณจะโม้เนี่ยคุณน่าจะช่วยเขาแบกนะ
อ๋อได้ดิเต้ ดูดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวผมช่วยเองโอ้โหนิ้วเดียวยังได้เลยเต้
ง่วงซะแล้ว
แต่ว่ามันก็แค่ว่าหมา